มือใหม่ต้องเล่นยังไงกินแบบไหนถึงจะพัฒนาได้มากที่สุดนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ข้อผิดพลาดที่ผมเห็นหลาย ๆ คนเลยนะครับ สมมุติว่ามีเพื่อนมาถามเราเนี่ย เฮ้ย มึงกูจะเริ่มเล่นเวทจะต้องยังไงอ่ะเราทำยังไงฮะ พาไปเล่น machine พาไปเล่นพวกเครื่องก่อน ซึ่งโอเคครับ มันไม่ผิดเลยแล้วมันง่ายที่เขาจะทำความเข้าใจ แต่อย่าลืมครับว่า beginner เนี่ยนะครับ จะพัฒนาได้ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเขาเจอการกระตุ้นแบบ free weight free weight เช่นอะไรครับ พวก barbell squat นะครับ bench press deadlift พวกดัมเบลเล่นอกต่างๆนะครับ เพราะอะไร เวลากล้ามเนื้อมันเซมามุมหนึ่งนะครับ กล้ามเนื้ออีกมุมหนึ่งมันก็จะเข้ามาช่วยประคองน้ำหนัก เพื่อไม่ให้เราล้ม สมมุติเราเล่น squat อย่างเงี้ยนะเราจะเซไปด้านนี้กล้ามเนื้ออีกมุมหนึ่งมันต้องค่อยมาประคองนะครับ เพราะฉะนั้น free weight โดยหลักแล้วเนี่ยจะพัฒนากล้ามเนื้อได้คมได้เต็มได้มากกว่านะครับ รวมทั้งกล้ามเนื้อหลังแขนในขณะที่คุณเล่นพวกอกบาร์เบลดัมเบลแบบ free weight เนี่ยมันก็จะพัฒนาตามมาด้วยเลยในคนที่เขาเป็น beginner ดีกว่าการไปเจาะแบบ machine นะครับ แล้ว machine ไม่เหมาะยังไงนะครับ โอเคแหละ ถ้าเกิดคุณเป็นระดับ advance เริ่มมีกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ ให้ลองนึกตามนะครับ คุณจะมาเล่น free weight เฮ้ยผมจะเล่น free weight ผมจะได้กระตุ้นเยอะๆ แต่อย่าลืมว่าข้อต่อเส้นเอ็นมันอาจจะไม่ไหวนะครับ อย่างผมเองถ้าเกิดผมต้องเล่นอกเนี่ยบางทีท่าแรก bench press เนี่ยผมเล่นไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะครับ กล้ามเนื้อผมไหวแต่ข้อต่อผมไม่ไหว ถ้าผมจะต้องเน้นพัฒนากล้ามอก มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดผมไปเจาะแบบ machine อ่าเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วนะครับ machine เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนที่มีกล้ามเนื้อมาก และต้องการเน้นโฟกัสโดยตรง ไม่ผิดครับ beginner ก็เล่นได้ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นกล้ามเนื้อน้อยแล้วอยากพัฒนาให้เร็วไป free weight เลยครับนะแล้วถ้าเกิดต้องการที่จะเสริมพวก machine อะไรต่างๆ เสริมเข้ามาในท่าท้ายๆได้ แล้วคุณจะพัฒนาได้เร็วมากครับ ข้อที่ สอง เลยนะครับ ผมเจอเยอะมาก beginner มาเฮ้ยเล่นตามตารางโปรเลย เป็นไง work ไหมวันนี้อกวันนี้หลังวันนี้ขา วันนี้ไหล่วันนี้แขน สรุปอาทิตย์หนึ่งส่วนหนึ่งเล่นได้วันหนึ่งนะครับ เล่นหนึ่งครั้งกินอาหารเข้าไปกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนได้หนึ่งรอบนะครับ แล้วทั้งสัปดาห์เราไม่เล่นเลยเสียประโยชน์ไหมเสียประโยชน์มหาศาลนะครับปกติกล้ามเนื้อเราเพิ่มปุ๊บถ้าเราไม่เล่นนะครับ การสลายโปรตีนมันจะค่อยๆค่อยๆเพิ่มแล้วกราฟเนี่ยมันจะค่อยๆตกลง จะดีกว่าถ้าเรากระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนหลาย ๆ ครั้งใน หนึ่ง สัปดาห์ หมายความว่าอะไรนะครับ การเล่นอกเพียงอาทิตย์ละครั้งอาจจะไม่เพียงพอสำหรับมือใหม่นะครับจำหลักนี้ไว้ให้ดี กล้ามเนื้อมัดเล็กคุณยิ่งต้องเล่นให้บ่อยทำไมเราเล่นท้องได้บ่อยอะทำไมเราเล่นขาได้ไม่บ่อยเท่าท้องเหมือนกันกล้ามเนื้อของคนที่เป็น beginner กับคนที่เป็นเล่นมาแบบเกือบ สิบ ปี ห้า ปีขึ้น หรือบางคนเล่นไม่กี่ปีแต่กล้ามเนื้อใหญ่มากแล้วเนี่ยเราใช้ตารางเดียวกันไหม คำตอบคือไม่นะครับเราจะต้อง train ให้บ่อยถ้ากล้ามเนื้อไม่เยอะแต่ถ้าเกิดคุณมีกล้ามเนื้อเยอะแล้วเนี่ยเหมาะกับการ train แบบหนักๆนะครับหลายๆเซตแล้วก็พักนานๆหลายๆวันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมีกล้ามเนื้อเยอะแล้วอาจจะเล่นมัดนึงเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง หนึ่งถึงสอง ครั้งเพียงพอหรือตารางที่โปรเขานิยมใช้กันนะครับจะเป็นตารางที่แยกส่วนวันนี้เล่นอกเล่นหลังเล่นขาก็จริงแต่เขาจะมีหนึ่งวันนะครับเขาเรียกว่าเป็นวันแก้มัดด้อยอ่ะ แปลว่าอะไรสมมุติว่าถ้าอกด้อยอ่ะเราก็จะเล่นอกเพิ่มอีกหนึ่งวันนั่นหมายความว่าอาทิตย์นั้นเนี่ยเขาจะได้เล่นมัดด้อยมัดด้อยนะครับสองวันอ่าแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่กล้ามเนื้อยังไม่เยอะอย่างน้อยเนี่ยอกอาทิตย์หนึ่ง สองถึงสาม วันต้องมีอ่าเล่นขาอยากเน้นก้นใช่ไหมคุณผู้หญิง สองถึงสาม วันต้องมีครับลองไปปรับในตารางกันดูตารางที่เหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นตารางลักษณะเช่น push pull leg ผมว่าก็ใช้ได้ดีนะครับ upper lower ใช้ได้ดีเหมือนกันอ่าอย่าเพิ่งไปเล่นแบบตารางแยกส่วนสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ ข้อผิดพลาดข้อที่สามนะครับที่ผมเจอคือเรื่องของอาหารหลายคนอาจจะตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันอยากจะไปเพิ่มเลยหรืออยากจะไปลดอยากจะไป bulk อยากจะไป diet คนที่มา train จริงๆตอนแรกที่ผมเจอนะพอบอกให้ลดอาหารลงพอลดเข้าจริงๆบอกเฮ้ยไม่มีแรงทำงานไม่ได้นะครับคือเขาเรียก mindset ของเขายังไม่พร้อมด้วยความที่เป็น beginner เนี่ยผมจึงแนะนำว่าค่อยๆเริ่มจากเลเวลที่ง่ายก่อนนะอาหารจะมานั่งคำนวณแคลแบบละเอียดปวดหัวไหม ปวดหัวนะครับคนที่เป็น beginner ทำอะไรที่มันง่ายๆก่อนตามเลเวลของเขาอาจจะนับ portion size ก่อนเนื้อสัตว์ฝ่ามือหนึ่งข้าวทัพพีหนึ่งเอาแบบง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วกิน กินให้น้ำหนักตัวทรงๆได้นะครับถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่เราสามารถทำสิ่งที่เรียกว่า body recomposition ไปพร้อมกันได้คือสร้างกล้ามพร้อมลดไขมันก็ได้ยังไม่ต้องเน้นไปทางใดทางหนึ่งก็ได้ยกเว้นว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่น้ำหนักตัวเยอะเกินไปจริงๆแล้วต้องการจะลดมันโอเคครับเราสามารถลดพร้อมสร้างกล้ามได้แต่ถ้าเราไม่ได้มีระดับเปอร์เซ็นต์ไขมันเยอะอ่ะเราเป็นมือใหม่กล้ามเนื้อไม่เยอะ ไปเรื่อยๆครับหลายคนเลยนะครับที่ผม train มาเนี่ยน้ำหนักทรงๆแต่กล้ามเนื้อเขาค่อยๆเพิ่มเขายกได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับรอบเอวเขาลดลงไขมันลดลงไงแต่น้ำหนักตัวทรงๆนึกออกไหมครับ beginner เนี่ยจะได้ประโยชน์ของจุดนี้นะครับ สามารถลดพร้อมสร้างกล้ามไปด้วยกันได้ไขมันคุณยังไม่ต่ำมากคุณยังไม่เคยเจอโปรแกรมเล่นเซตเยอะมาก่อนยังไม่เคยฝึกถี่มาก่อนลองมาฝึกกล้ามเนื้อเพิ่มแน่นอนนะแล้วถ้าใครไม่รู้จะดีไซน์ให้โปรแกรม นะครับออกมาหน้าตายังไงนะครับนี่ก็มาเจอผมได้ในคอร์สออนไลน์หรือ train ส่วนตัวนะครับก็มีโปรโมชั่นจัดให้เช่นกันนะครับอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเพิ่มเติมนะครับสงสัยจุดไหนเนี่ยคอมเมนต์กันมานะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ